สวัสดีค่ะ รถยนต์มือสองเสรีไทยรถสวยวันนี้เจอเจอกันทางเสรีไทยนะคะ วันนี้จัดรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งมาให้กันบ้างนะคะสำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะคะเจ็ดที่นั่งนะคะต้องแนะนำคันนี้เลยพี่ๆคะเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับตัว Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น ISUZU D-Max ว่า <laughs> ISUZU MU-X นะคะ ตัว สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะ คันนี้ปี ยี่สิบสอง ค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่เพียง เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้น รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ ป้ายแดงอยู่ล้านกว่าเลย ต้องให้ราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเพียงเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน ต่อเดือนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวให้ตามต่อมาชมภายนอกแล้วก็ภายในของน้องกันนี้แหละกันเลยนะ ต้องฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อหาต้องได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ค่ะ มากันที่โฉมหน้ากันก่อนเลย ตัวนี้จะเป็นตัวโฉมหน้าใหม่นะคะ ดูหล่อดูเท่มากนะคะ เซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ มีให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ เซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ดวงไฟใส่กิ้งนะคะ โลโก้โครเมียมนะคะ ไฟอะไรน้องกาฟิล
ตัดหมอกกับ daytime
ไฟมีไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ ทุกคนขาตัวนี้นะนี่เลย สุดสวยสุดๆ บอดี้สีรถก็เป็นในส่วนของตัวสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของตัวด้านข้างนิดนึงค่ะ ตัวนี้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ตัวยางแม็กซีดนะคะดูความดอกยางก่อน ลึกหนามากเลยนะคะ ดอกยางยังใหม่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะบันไดด้านข้างต้องติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ นี่ไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยนะคะ ตัวนี้ ที่มันแคบไปนิดหนึ่งนะ ติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มคีย์เลสทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะคะ มาดูด้านในนิดหนึ่ง หัวน็อตข้างไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะ ด้านข้างประตูเนาะเขาจะตัดเป็นสามสีทุกคนค่ะ ตัวนี้ต้องเรียกว่าสีชาเย็นละกันนะคะ แล้วก็ตัดสีน้ำตาลนะคะตัดสีดำแบบนี้นะคะ นี่ดูเท่ดูสปอร์ตมากๆ ภายในนะคะ ตัวนี้ได้ในส่วนของเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ตัวเบาะก็เป็นสีชาเย็นเลยนะคะ แล้วก็ใส่พรมมาให้เรียบร้อยนะคะ พรมนี้นะคะติดรถมาจากเจ้าของเดิมนะ มูลค่าพรมก็หลายพันอยู่นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็น็อตเดิมไม่มีขันไม่มีถอดเลย เดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะว่าโครงสร้างตัวรถเป็นยังไงเนาะ ฝุ่น แกะเม็ดอาร์คให้ดูนะคะ เม็ดอาร์คเดิมโครงสร้างเดิมแท้นะคะ มีผลตรวจรถ ห้า ดาวให้จากบริษัททิเชอร์จากเยอรมันนะคะ ตรวจ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด เวลาขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีที่จับให้ เนี่ยมีที่จับนะคะ ก็เหยียบบันไดขึ้นมานั่งได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก book service นะคะ อยู่ในช่องเก๊ะหน้ารถนะคะ คู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ ตองก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ คือมีครบหมดเลยนะคะ ตัวนี้ยังหนา อืม ดูก่อน หนามาก อ่านกัน สิบ วันก็ไม่น่าจะจบ
คู่มือแน่น
คู่มือพร้อมเลยนะคะ book service ต่างๆนะคะ ทุกคนขานี่ก็อยู่ในช่องเกะหน้ารถนะคะนี่ แล้วก็มัน มันกว้างนะ เดี๋ยวต้องเลื่อนปรับให้ เนี่ยเลื่อนปรับเซตไฟฟ้าได้เลยนะคะ ตัวเบาะปรับไฟฟ้าได้นะคะ หลังหัวนี่ก็ไม่ได้ชนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของกระจกมาให้ แล้วก็มีไฟมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัวม่านนะคะ อุ๊ยสวยจัง อะไรประมาณนี้ หัวก็เหลือเยอะเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวต้องพาไปดูด้านหลัง อันนี้มีแผ่นรองกันรอยด้วยนะ เนี่ย แผ่นรองกันรอยมาให้พร้อมเลย เดี๋ยวพาไปดูบานประตูต่อไปกันเลยนะคะ นี่ดูเส้นคาดโครเมียมก่อนยังเงายังแววนะคะ นี่เลย มาแกะเม็ดอาร์คให้ทุกคนดูกันนะคะ ตัวเม็ดอาร์คตัวโครงสร้างบานประตูเนาะต้องแกะให้ดูได้ทุกบานเลยนะคะ เหมือนกับพี่ๆเข้ามาดูรถจริงกับน้องตองเลยนะคะอ้าวใส่กลับก่อนนะคะ นี่ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปรีวิวฝั่งนู้นดีกว่านะ ถ้าด้านในนะคะ ฝั่งนี้มันแคบไปนิดนึง มาด้านหลังเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะเขาก็เขาจะทำเป็นแบบสีดำนะคะ มันดูสปอร์ตแล้วก็มันดูเท่ตัดกับตัวรถได้ดีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นโลโก้ MU-X นะคะ ISUZU MU-X ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ อย่างดีเลยนะคะ เซ็นเซอร์หลังพร้อมนะคะ ตัวนี้สปอยเลอร์อะไรก็คือติดตั้งมาเรียบร้อย ประตูเปิดไฟฟ้านะคะพี่ๆขาสำหรับตัวนี้เนาะก็นี่เลย feel คล้ายๆ Fortuner นั่นแหละเนาะ MU-X นะคะ พี่ๆดูก่อนด้านหลังพรมนี้นะคะ อันนี้คือเราถอดก็ได้นะ แต่เราใส่แล้วมันดูสวยอะ่ะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมันนั่งได้ทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้องหลังนะคะ มีกล้องหน้ากล้องหลังพร้อม ตัวเบาะเนี่ยเจ็ดที่นั่งนะคะ ด้านหลังเนี่ยติดตั้งคาร์ซีทเด็กอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มันพับเบาะง่ายมากเนี่ยต้องสาธิตได้ดูนะคะ แค่ดึงแล้วก็ผลักลงไปนะคะ ทุกคนขาดึงแล้วก็ผลักลงไปเนาะจริงๆเบาะแถวกลางก็ยังพับได้อีกนะคะ ตัวนี้นะคะเหมือนต้องการใส่ของเยอะๆก็คือพับเบาะแบบนี้ได้เลย แล้วก็ด้านข้างก็จะมีแบบที่วางแก้วน้ำอะไรให้นะคะ นี่ power outlet ด้านหลังก็มีเหมือนกันนะคะ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ ทุกคนคะภายในก็ค่อนข้างที่จะแบบกว้างเลยนะคะ ดูหัวน็อตด้านหลังหน่อยน้องกาฟิล เนี่ย ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะ ตัวรถสภาพเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมแท้นะคะพี่ๆขานี่ใครกำลังมองหาอยู่นะคะ ในส่วนของตัวรุ่น ISUZU MU-X นะคะ ต้องก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ เปิดปิดง่ายสะดวกสบายนะคะ เปิดปิดไฟฟ้ามากันต่อเลยนะคะ ในส่วนของบานนี้บ้างเลย ดูหัวน็อตกันก่อนเลยนะคะน็อตเดิมไม่มีขยับขยับเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันต่อนะคะ นี่เลย เม็ดอาร์คเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปนั่งให้ดู อันนี้ก็จะเป็นแบบที่จับนะ ที่จับทางขึ้นด้านหลังก็คือมีเหมือนกันนะคะ นี่ ใส่รองเท้าส้นสูงก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ ภายในอยากจะบอกว่ากว้างมากเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เสียบปลั๊กนะ เสียบปลั๊กไฟบ้านได้ แล้วก็มีเสียบสาย ยู เอส บี ได้สองรูนะคะ เหมือนจะชาร์จแบตนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแขน นี่ เวลาเราจะเอาน้ำเนี่ยวางได้ นะคะ เขาก็จะมีที่รองไม่ให้แบบน้ำมันเปื้อนนะคะ เวลาแก้วมันละลายเนาะ ตัวนี้เปิดปิดง่ายนะคะ แค่ง้างตรงนี้ก็เปิดได้เลย ตัวนี้ก็พับขึ้นได้นะคะ นั่งได้ประมาณสามท่านเนาะ ถ้าไม่วางนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมันก็ปรับเอนได้เนาะ ปรับเอนได้ประมาณนี้ เดี๋ยวสุดยังเนี่ย เนี่ยนี่คือสุดแล้ว ปรับเอนได้นะคะ ปกติเบาะมันจะตั้งอยู่ เนี่ยมันก็จะจะปรับเอนได้นะคะ ด้านหลังก็มีกระเป๋าชิงโชว์มาให้ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบที่วางแก้วนะคะ แล้วก็นี่เขาจะมีที่เขาเรียกว่าพัดลม
แอร์
ปรับพัดลมเนาะตรงนี้
พัดลมแอร์
พัดลมแอร์เนาะ เออ นี่เลยนะคะ ไฟต่างๆ เปิดใช้งานปกตินะคะ นี่ นี่แล้วเลื่อนปรับได้นะคะ ไม่ต้องแบบจะกลัวร้อนเลย เพราะแอร์เนี่ย หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบเนี้ย แล้วก็คือมีทุกที่นั่ง ไปค่ะ ไปดูออปชันด้านหน้ากันนิดนึง ตัวนี้นะคะ มีออปชันอะไรให้เราเล่นบ้างนะคะ นี่ พวกเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ แกะดูทุกบานเลย แล้วก็ด้านข้างแผ่นมอกอหัวน็อตนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มั่นใจได้นะคะ ต้องคัดรถสวยเกรด เอ มาให้ แล้วใครได้คันนี้ไปต้องบอกเลยว่าคุ้มมาก ดูด้านข้างก่อนจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ มีปรับออโต้ด้วยนะคะ ล็อกรถเปิดรถนะคะ นี่ มาค่ะ ขึ้นต่อ สตาร์ทให้ดูเลย เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม push start ปุ่ม push start จะอยู่ฝั่งนี้นะ นี่ สตาร์ทและ อันนี้คือปุ่ม push start นะคะ มาดูหน่อย จอ อย่างแรกเลย น้ำมันจะหมด <laughs> มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะมีจออะไรมาให้นะคะพวงมาลัยจะเป็น multifunction นะคะ จอ touch screen นะคะ เขาก็จะมีที่ปรับแอร์ต่างๆนะคะ นี่ พัดลมลดระดับได้นี่ยกขึ้นกดลงอย่างนี้นะคะ ลูกเล่นเขาเยอะมากนะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ก็จะมีช่องวางแก้วสองช่องก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ และที่สำคัญมีกล้องหน้ารถมาให้แล้ว อันนี้เป็นพวกเก็บแว่นต่างๆนะคะ ฝั่งคนขับก็มีไฟเนาะ มีไฟเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวกุญแจรีโมทไปสองดอกแบบนี้เลยนะคะ จุกๆเลยนะคะพี่ๆขาอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของน้องเขานะคะ นี่จะแบบเก็บเหรียญอะไรได้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ในส่วนของตัวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเนาะ คันนี้คุ้มมากนะคะ ในราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลย ลูกค้าไม่ต้องดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่สนใจอยู่นะคะ กับน้อง M I X สามจุดศูนย์ Ultimate คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ในราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อน้องตองได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ค่ะสำหรับวันนี้ตองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย